สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะฮะ ก็มาดูโคมัสุ พี ซี สองร้อย รุ่น แปด m o กันต่อเลยนะครับ เป็นงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับผม อยู่จังหวัดจันทบุรี อำเภอ เขาคิชกูฏนะครับ พอดูอย่างนี้แล้วเปรียบเทียบกับ โคมัสุกับโกเบเนี่ยโคมัสุค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเยอะเลยนะ ดูการตัก ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวกว่า แต่รู้ลักษณะแล้วน่าจะเร่งสุดเหมือนกันแหละ <laughs> โอ้เร็วดีนะคันนี้นะ เสียงนี่เอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ของโคมัสุนี่เสียงจะกระหึ่มเลยนะครับพี่น้องครับ จะรู้เลยว่าเสียง โคมัสุนี่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นเลยนะ คันบูมยาวนี่เป็นโคมัสุ พี ซี สองร้อยสิบ ขีดสิบนะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับผมเป็นรุ่นสิบนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น แอล ซี นะฮะ ก็ช่วงล่างบูมช่วงล่างใหญ่นะครับ ช่วงล่างใหญ่กว้าง โอ้เร็วมากเลยนะตัวนี้นะ คนขับเนี่ยแหมขับแบบสบายๆอ่ะ แต่บูมนี่อ่า ค่อนข้างที่จะ ซีลกระบอกกระบอกอาร์มนี่ค่อนข้างที่จะซึมนะดูแลน้ำมันเยิ้มเลย ทำไมเยิ้มเร็วแล้วกันไม่รู้ อู้เริ่มร้อนละ เร็วแต่ว่าคันนี้ โอ้ตัวเดินแรงมากเลยนะ ดู ขนาดเนินจมไปครึ่งนึงเดินแบบบุบบุบบุบโกเบเนี่ยเดินไม่อยากไปแล้วแบบเนี้ยหนืด โอ้แน่นอนอะ เรียงแถวกันเลยนะครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอด อุ้ยเลนค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ดู นี่นะครับฝั่งนู้นน่าจะเสร็จแล้วแหละ แต่น้ำฝนตกหนักน้ำเต็มเขาเลยดูดน้ำก่อน น่าจะพากันมาทอยเลนออก แล้วก็เสริมคันใหม่ โอ้ยเดี๋ยวชนกัน ตัวรุ่นสิบบูมยาวนี่เขาไปแบบเนิบๆนะไปแบบเรื่อยๆ บุกี้ก็ติ้ว <laughs> กีเล็กมากเลย กีนี่เท่าๆกับพวกอ่าร้อยอ่ะ กีเล็กมากดู บูมยาวตักไม่ทันแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> อยู่รถใหญ่กว่าเขาแต่ว่า บุกี้เล็กกว่าเขา <laughs> ไอ้คันหน้าก็ตักมาเต็ม ไอ้คันหลังสุดนี่ก็หมด ที่จริงลักษณะถ้าทอยไม่ไกลอย่างงี้ก็น่าจะเป็นบูมสั้นดีกว่ามันจะได้เท่ากันนะ ทอยแล้วจะได้ไอ้คันที่รับดินนี่จะได้ไม่ต้องรอ นะ ตักมาสิบุงกีไอ้ตัวนี้ตัก สองทีก็หมดแล้ว เอาหมด โอ้เร็วแท้ <laughs> จวดหน้าดูนะครับผมไอ้ตัวนี้นะ <laughs> จวดจวดก็ว่า หมดอีกแล้ว บูมยาวทอยไม่ทันนะครับพี่น้องครับ ดู เทออกมาน้อย <laughs> ที่จริงถ้าเป็นผมนะบูมยาวน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า ทอยคีเลนฝั่งนี้แล้วขึ้นไปนู่นไปถึงหยอดไม้นู่นเลยไปถึงต้นไม้นู่นนะพี่น้องนะ เนี่ยบูมยาวไปอยู่ฝั่งนู้นปุ๊บ ล้วงมาถึงระหว่างกลางนะครับแล้วก็ทอยนู่นไปถึงต้นไม้ริมถนนนะแล้วเขี่ยปาดเรียบมาเลย แล้วเอาคันโกเบเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง มันจะได้เท่ากันนะ เนี่ยถ้าเป็นบูมยาวอยู่ฝั่งนู้นนะตักก็เอื้อมมาถึงกลางเลยเนี่ยคีเลนตัวนี้ไหลไปนู่นเลยเนี่ยนี่แล้วเราก็ตักขึ้นไปนู่นแล้วก็แต่งเป็นเบอร์มาเลยเป็นขอบมาเลย อันนี้ความคิดของผมนะ และอย่างบูมยาวจะได้ไปอยู่ตัวเดียวเด้อ อายุงี้ไม่ทันนะเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นบุงกีใหญ่ไอ้ฝั่งด้านหลังก็เป็นบุงกีใหญ่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับ <laughs> ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ